ดกมากเลย สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้องทักทายกันตอนเช้าเมื่อคืนฝนตกมองใดฝนตกแน่จ้าบ้านยีลาอุบลราชธานีฝนตกนะคะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนจ้า หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกจ้าพี่น้อง ทั่วในถุงเฮากับบ่ได้หด เพราะว่าฝนตกมื้อนี้อาจจะได้ใส่ ปุ๋ยนะคะ อาจจะได้ใส่ขี้งัวหรือว่าขี้หมู ลงไป เพราะว่าสิบกว่ามื้อแล้วตอนนี้อาหารที่ปรุงใส่กับดินอาจจะเบิดแล้วนะคะ ก็ต้องเติมเพราะว่าพื้นที่จำกัดของการหากินของต้นถั่วก็จะน้อยนะคะเพราะว่าปลูกเส้นในถุง นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆใจพี่น้องอยู่สวน ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือผักเคลนะคะผักเคลที่เฮาปลูกกลางแจ้ง ก็จะเปื่อยเป็นธรรมดานะคะเพราะว่า บ่มี โรงเรือนนะคะเพิ่นถือแดดถือฝนมันก็เปื่อยแน่นะคะ ผักเคลที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ตรงนั้นก็จะเป็นออฟฟิศนะคะ ออฟฟิศน้อย นี่ที่เป็นหม่องพักของเฮามุมนี้ก็จะเป็นมุมบอนสีสวยๆสบายตา อ่าข้างหน้าเราจะเลี้ยงรังนกไว้ บรรยากาศจ้ะตอนเช้าๆ อันนี้คือบรรยากาศขอบบ่อนะคะ ข้างคอกเป็ดก็จะปลูกพริกไว้นะคะปลูกพริก นี่ ดกมากเลย เป็นคล้ายๆพริกเขือจ้ะพี่น้อง หน่วยดกหน่วยหลายนะคะ ออกดอกแตกวุ่นๆเลย กินบ่เบิดจ้ะพี่น้องกินบ่ทัน พริก มีอยู่สามสี่ต้นก็กินบ่เบิดแล้วจ้ะครัวเรือนหนึ่ง นี่บรรยากาศตอนเช้าๆจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิงจันนะคะไปยามจันว่า จันลันบอ พี่น้องชมบรรยากาศสูดออกซิเจนโอโซนให้เต็มที่จ้ะ นี่มาหอดจันแรกนะคะพี่น้องจันคืออุปกรณ์ดักปลาชนิดหนึ่งนะคะ พาพี่น้องมาเบิงจัน ตอนเช้าๆ บ่ฮู้ว่าอีหยังเข้าไปนะคะ จันคืออุปกรณ์ดักปลา เอ้ามีแต่บักหอยพี่น้องบ่ได้ปลาเลย นี่ก็เป็นอันที่สามนะคะแต่ว่าสองอันที่ผ่านมายังบ่ทันได้เพาะ โตอยู่พี่น้อง แต่ว่าประตูจันปิด บ่ฮู้ว่าอีหยังเข้าไป อันนี้อันที่สามแล้ว ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย ว้าว อันที่สามหมานอยู่จ้าพี่น้อง ยิ้มแฉ่งเลย เดินลัดเลาะมามองนี่นะคะก็จะมีจันอีกอันนึง ที่มันประตูปิด เฮามาลุ้นกันเลยจ้า ว่าอีหยังสิเข้าไปในจันนี่ เอาพี่น้องจักอีหยังมาเหยียบจันบ่ได้เพราะจันบ่มีเลย จันนี่เป็นจันที่สี่จ้าพี่น้องแต่ว่าบ่มีป่าเขาเด้อจ้ะบ่ลัน บรรยากาศตอนเช้าๆประมาณนี้จ้ะ สูดบรรยากาศออกซิเจนให้เต็มที่เต็มปอด ตรงนี้จะเป็นสวนหมากนะคะ นี่สำหรับเช้านี้กะพาพี่น้องชมสวนเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปจ้า